สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ มาค่ะมากินตำส้มตำนำกัน แก้ง่วงมาพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อ
มื้อนี้มีน้องสาวมากินนำจ้ะน้องแตน หายหน้าหายตาไปดนไปหลีอยู่ไส มาค่ะ อันนี้ฝีมือแตนเนาะ มาเบิ่งว่าน้องตำแซ่บปานใด ฝีมือตกหรือเปล่าแอบลอยตำกินอยู่ผู้เดียว
โอ้เส้นยาวค่ะ
ถึกลมมันแห้งนี่ป่าแล้ว
เออเขาปุ้นแหงแล้วพี่น้องตั้งท่าโดนเลย
นัว ได้กินมะกอกหอมมะกอก
ขออนุญาตใส่มือเด้อ เส้นมันยาวกินซ้อนยากนะ
มันรวยยากบ่
อืม มันก็ขาอยู่นี่ก็ไม่หนูคือไปเอาทางอื่น
สีแหล่ดีค่ะ
ดำมะกอกกับปูดอง
พี่ว่าแต่พี่บ่สบายมากพี่ว่ามัน อาหาร มันจืด อิหยังวะ
ต้มหน่อไม้ใส่ใบยานางดำมันนี่คือมีแต่แนวดำๆเนี่ยเอา
แต่ผู้บ่าวก็มักผู้บ่าวดำดอกหากินโลด
เจ้าของส่องเด้อ
<laughs> ผู้บ่าวขาวก็บ่มักดอก อยากให้มันดีแต่ว่า แซ่บบ่
ชอบไหม
แซ่บคักพี่น้องบ่ได้กินฝีมือน้องแตนโดนแล้ว
กินผู้เดียวบ่แซ่บเลย แต่มีคนอยากกินนะ
หน่อไม้เพิ่นต้มแซ่บแซ่บพี่น้อง ต้มใส่ยะนางเนาะจนเขียว
น้ำยานาง
หวาน หน่อไม้หวาน แก่บ่ฮึไปทางขม
อันใด
ถ้าเพิ่นยอดอวบๆเพิ่นบ่ค่อยขมเนี่ย ใส่เส้นมะฮุ่งอยู่ใส่
แบ่งครึ่งคือบางหงอยู่ฟังเพียง คนละครึ่งค่ะ
อันนี้เป็นข้าวหยังเฮาข้าวสวยเนาะ
อันใดเอิ้นสวยเอิ้นง่ายบ่รู้เด้อพี่น้องเอ้ยเฒ่าซื่อๆเด้อ
โอ้มันค่ำแล้ว
มันค่ำแล้ว หมายถึงหนูเด้อหนูบ่รู้ว่า อันใดข้าวสวยอันใดข้าวงายบ่ได้ว่าพี่เด้อ <laughs> หนูน่ะบ่รู้อันใดสวยอันใดงายฮู้แต่เช้าเที่ยงแลงนี่เนาะ
กินบ่ขาดสามเวลา
บ่ได้เด้อ มันสิจ่อย สมอยากคุณพี่น้อง นั่งคืออยากกินตำข้าวปุ้นนะ
ขาดสตอเนาะ
อืมลืม
เห็นสตอบางอย่างบ่เห็น
บ่เห็น
ไปเห็นคันมีคงบ่ลืม
ไปซื้อบ่เห็น ลืมคิดพ้อพร้อมลืมถามเขา
ปกติเราก็สิวางแบบ โชว์แหละ
หนูว่ามันเบิดอ๋อมันค่ำแล้ว
น่าจะบ่มี กินโซตาย
เรื่องกินให้บอกพี่น้องนอนอยู่กับลูกกินได้
ช่วงบ่สบายใหม่ๆอ่ะ กินข้าวมื้อละสี่เที่ย แซ่บแซ่บ กินข้าวกินยา
ข้าวแซ่บเซยเด้
บ้านเมียงเขาเจ้าบ่สบายเขาเจ้าขมปากกินข้าวบ่ได้ เจ้าของกินยาแล้วกินข้าวนำข้าวมานี่ เริ่มเผ็ดแล้ว ปกติพริกจินดาเพิ่นบ่เผ็ดนะ
ข้าวปุ้นเพิ่นดูดพริกไปจ้ะ
ผักบุ้งอ่อนในบ้านเฮากินกับหยังแหน่ กับป่นก็ได้เด้อเนาะ
ลวก คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปกินต่ออีกกันเด้อพี่น้องเด้อ แค่นี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย